จ้า
หมดยกที่สอง ผ่านพ้นไปสองยก
พูดอะไรดีคะ
คู่ต่อไป
โอ้คุณนิวก็ คุณนิวบอกว่าคุยหน่อย คุยอะไรดี เนี่ยหนูอ่ะ จะพูดว่าอะไรดี พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก ก็พูดไปเรื่อย อ๋อหนูอยากคุยกับป้าแจงอ่ะเพราะว่าแม่อยากคุยกับป้าแจงไหมคะ เออมีแต่คนอยากคุยกับป้าแจง
เอาแล้ว
เร็ววิวบอกเล่นตัวเราอะ
ไม่รอด เอาหน่อยหน่อย
อันนี้คือแนะนำตัวก่อนนะคะอันนี้เป็นศิลปินเบอร์ใหญ่ของค่ายเรานะคะค่ายต้นข้าวคุณนิวยานีค่ะ มาชื่ออะไรคะ อย่าเขินเอาฉายา
ฉายาที่คุณนิวตั้งให้นะคะนักร้องแก้มแดงจุ๊บแจงแจงจัง
คุณนิวตั้งอันนี้ก่อน ชอบ ป้าแจงรู้สึกยังไงบ้างคะที่เวลาเรามางานกันแล้ว ความเป็นจริงอ่ะเขาควรมาถ่ายรูปกับหนูไม่ใช่ไปถ่ายกับป้าแจงเนี่ยค่ะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ
อ๋ออะไรนะคะ เอ้า นี่เขาอะหนูรู้เมื่อกี้เขาพูดว่าดีใจที่ได้หนูต่อได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูเป็นแบบป้าหลานกับป้าแจงหนูรู้ว่าป้าแจงคิดยังไงป้าแจงกำลังจะพูดว่าดีใจค่ะที่แบบคนที่รักน้องต้นข้าวอ่ะมารักป้าแจง ว่า ขออีกทีหนึ่ง
ก็ป้าแจงเป็นคนร้องต้นข้าวอ่ะลิปซิงเขาก็ต้องถ่ายรูปกับป้าแจง
วันหลังนะ วันหลังนะหนูกลับบ้านหนูแบบเสียใจไม่ร้องแล้ว หนูลาออกให้คนอื่นให้ป้าแจงร้องเดี๋ยวให้ย่านีขึ้นมาเต้น กับใครดีคุณนิว ให้คุณนิวขึ้นมาเต้นด้วย เดี๋ยว รับฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ
พร้อมแล้วขึ้นเวทีได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แบงค์
ไม่ได้ยินเลย เพลงเร็วๆสักหนึ่งบทเพลง ขอบคุณค่ะ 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 มีแฟน